ครับ ขั้นสองขั้นครับระยะสามหกกับสองเจ็ดแล้วก็อีก สามรางวัลครับ ผมก็บอกคิดว่าเพิ่นสิส่งมาหลายปานนี้ครับ ลอกครับลอก ลอก แบ็คมังกี้ครับแล้วก็ยังไม่หมดครับ กองทุนอีก โอ้โอ้ ตกไอ้พี่น้อง ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆซื้อผู้ทุกคนนะครับครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าแล้วครับมื้อนี้มื้อนี้ก็ มาอยู่ หมายเรือคือเก่าแล้วครับหมายเรือคือเก่ากะบ่ได้มาโดนแล้วครับเพราะว่า ปองมันปองมันพังแล้วครับปองมันพังแล้วปองที่เฮ็ดไว้มันพังแล้วครับ ก็คือเพิ่นมาสูบน้ำครับ ว่าแล้วก็เหมือนกับเหมือนกับสูบน้ำแกล้งกันจังได๋บ่รู้ครับแต่ก็อาจสิบ่แม่นดอกเพิ่นอาจยังยังสูบบ่แล้ว <laughs> แต่ว่าสูบบ่แล้วก็ เข้าอาทิตย์ที่สองแล้วก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับก็คือเพิ่นมาสูบน้ำออกจากเรือครับ ก็คงเพิ่นสิย้านเรือจมมั้งแต่เพิ่นสูบสูบแค่ทางท้ายมันครับ พอสูบทางท้ายไอ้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 เนี่ยไอ้ทางท้ายมันก็เลยยกขึ้นสูงครับปองมันก็เลยอยู่ข้างใต้ข้างใต้นี่ครับใต้เรือนี่ครับ ก็ว่าสูบบ่แล้วก็สองอาทิตย์แล้วครับทั้งทั้งหัวหัวก็บ่บ่สูบออกครับก็บ่รู้ว่าจังใดครับเหมือนแกล้งกันจังใดบ่รู้ครับ <laughs> แต่อาจสิบ่แม่นดอกครับเอ้าว่าเป็นหยังครับมื้อนี้ก็ บ่บ่ได้มามาเน้นๆปลาปานใดครับคือมาแจ้งข่าวครับมาแจ้งข่าวมาแจ้ง รางวัลครับมาแจ้ง การแจกรางวัลอีกเทื่อนึงครับก็คือ คลิปก่อนที่ผมว่าสี่หมื่นซับสิแจกเสื้อ ครับก็มี ผู้ใหญ่ใจดีครับผู้ใหญ่ใจดีจากร้าน จอหอสิบเจ็ดบัวใหญ่ครับจากหน้า น้านรงจิต ฤทธิวันผมอาจจะอ่านสื่อผิดเด้อจังใดก็ขออภัยครับแต่ว่าเจ้าของร้าน จอหอสิบเจ็ด บัวใหญ่ฟิชชิ่งครับเป็นร้านอุปกรณ์ตกปลาครับเพิ่นก็ได้ สนับสนุน รางวัลมา ให้แจก เอฟ ซี ครับตอนแรกผมก็คิดว่า น่าสิ อันสองอันนี่ครับแต่ว่าเพิ่นส่งมาโอ้โห บ่คิดว่ามันสิหลายส่ำนี้ครับบ่คิดว่าเพิ่นสิส่งมาหลายส่ำนี้ผมก็ขอขอบคุณหลายๆเลยครับมีหยังแหน่เดี๋ยวผมมาแจ้งเบิ่งครับ นี่ก็มี นี่ครับ คันสองคันครับระยะสามหกกับสองเจ็ดครับคันเสือดำบักสวยๆงามๆเลยครับเนี่ย บักสวยเลยครับบักสวยเลยคันเสือดำใจก็อยากเก็บไว้ <laughs> อยากเก็บไว้ใส่แล้วครับแต่ก็เอ้าเพิ่นบอกว่าเอามาให้เพิ่นเอามาแจกว่า ไอ้ให้แจก เอฟ ซี ครับไอ้ฉลองหมื่นซับครับก็ บ่อยากให้เสีย ความตั้งใจเพิ่นนาก็ตอนแรกก็ผมก็อยากเก็บไว้ใส่เองนั่นแหละครับแต่ว่า ขอแจก สองเจ็ดอันนึงนะครับไอ้สามหก ขอเอาไว้เป็น จับรางวัลให้ ทีมงานกันแล้วกันครับจับรางวัลให้ทีมงานกันแล้วกันสามหกสิแจก แจกเป็นสองเจ็ดครับสองเจ็ดแล้วก็อีก สามรางวัลครับ ผมก็บ่คิดว่าเพิ่นสิส่งมาหลายปานนี้ครับ รอกครับรอก รอก แบ็คมังคีครับรอกลิงดำ แบ็คมังคีของแบ็คฟอกครับของแบ็คฟอกครับสวยๆครับนี่ครับ มีสามเบอร์ครับมีสามเบอร์เบอร์หนึ่งพันสองพันสามพันครับสามอันครับสามอันโอ้ สุดยอดสุดยอดครับสุดยอดครับ แล้วก็ยังไม่หมดครับ กองทุนอีก อย่างดีอีกสองอันครับ ยังไม่หมดครับยังไม่หมดยังไม่หมดครับมี ปั๊มน้ำ ขนาดแค่นี้ น่าจะสองเมตรกว่านะครับอันนี้สองน่าจะสองเมตรครับ อีกสองอันครับโอ้โห ไม่คิดว่าเพิ่นสิให้มาหลายปานนี้เอ้าอย่างไรก็ขอขอบคุณ หลายๆอีหลีครับก็ขอบคุณหน้า ณรงค์กิจนะครับเจ้าของร้าน จอหอ จอหอสิบเจ็ดอุปกรณ์ตกปลาบัวใหญ่ครับตรงข้าม เคอรี่สาขาบัวใหญ่ครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับไผอยู่แถวนั้นไผผ่านไปแถวนั้นอยากได้อุปกรณ์ตกปลาก็เชิญได้ครับร้านจอหอสิบเจ็ดครับร้านอุปกรณ์ตกปลาครับผมก็ต้องขอขอบคุณหลายๆที่ครับก็ขอบคุณครับ ครับก็อย่าลืมนะครับหมื่นซับเจอกันแต่ว่า กะ พอถึงหมื่นซับก่อนครับค่อย ค่อยมาคุยกันว่าสิแจกจังใดหรือไผมีแนวความคิดว่าสิแจกจังใดกะ ก็เม่นมาบอกกันครับว่าสิแจกจังใดมันก็หลายรางวัลครับตอนแรกก็ว่าสิแจกเสื้อสอง สองตัวแต่ตอนนี้มันก็เป็น รอกสาม กองทุนสองปั๊มน้ำสอง ขั้นสองแต่ว่าขอสงวนสิทธิ์ไว้ขั้นนึงครับ ตอนแรกก็ว่าสิไว้ใส่เองแหละครับ <laughs> เดี๋ยวมันสิเสียอันนั้นครับเสียความตั้งใจเพิ่นเอ้า กะ เจอกันครับหนึ่งหมื่นซับแจกทันทีแจกครับแจกแจกแจกเสื้อก็ยังแจกเหมือนเดิมครับเอ้ามื้อนี้ก็มาติดตามรับชมเบิ่งครับว่ามื้อนี้มันก็มีเหลือป่องๆน้อยๆอยู่นี่บ่รู้ว่าสิตกได้ส่ำใดครับถ้าลมมามันก็ ไอ้จอกก็เคลื่อนที่ตลอดครับเพราะว่ามันบ่มีแนวกั้นแล้วก็บ่รู้ว่าตกได้ส่ำใดแต่ก็มี ได้มาแต้มนึงแล้วครับได้มาแต้มนึงแล้วครับไปไปติดตามรับชมเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิได้จักตัวแต่ว่าบ่แห้วแล้วได้แต้มนึงแล้วครับไปไปติดตามรับชมเบิ่งครับ ว่าสิมานบ่มื้อนี้หรือว่าสิฟุกของใหญ่มาอีกบ่แต่ก็บ่ได้ตกโดนแล้วครับบ่ได้อ้อยโดนแล้วก็อาจสิยังบ่เข้าครับไปเดี๋ยวมันสิหมดเวลาก่อนครับแต่ก็มื้อนี้ก็ถือว่าไม่เน้นไม่เน้นไม่เน้นปลาครับมาเน้น แจ้งของรางวัลครับที่แจกอะผมก็ต้องขอขอบคุณหลายๆอีหลีครับผมก็บ่คิดว่าหน้าเพิ่นสิเอามาให้หลายวันนี้เนาะผมก็คิดว่าสักอันสองอันนี่ประมาณนี้นะโอ้ส่งมาบักหลายเลยเอ้าแต่ขอบคุณหลายๆอีหลีครับไปครับตกปลาครับลุยครับจวดครับจวด มาครับ แต่ก็ได้แต้มหนึงแล้วครับแต่ก็ได้แต้มหนึงแล้ว ปากกาใส่งามๆเลย ปากกาใส่งามๆเลยครับ แต่ก็สิเฮ็ดยากนะมันสูงครับ เรือสูงเรือมันสูงครับ เรือมันยกขึ้นสูงท้ายสูงครับ เอ้ยมันสูบน้ำออกครับ สูบน้ำออกก็จักสูบแบบใด ฮะบ่ว่ากันครับเพิ่นก็สิสูบออกเพิ่นย่านเรือเพิ่นจมครับแต่ก็ <laughs> เราคือบ่สูบออกให้เบิด <laughs> ก็ข้องใจอยู่ครับ เนาะ เป็นหยัง ตกได้พอซ้ำตกได้นี่แหละครับ เผื่อมันฟุกเผื่อมันฟุก นี่กินอยู่นะครับกินอยู่นะ ลงไปกินอยู่นะ ปลากันนั่นสิเขาปลาก็น่าสิอยู่หมองนี่แหละหมองเก่านี่แหละ ไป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  นี่โอ้ บ้า คือบ่ติดว่ะ เอาเอาลงไปตอดอยู่นะครับลงไปตอดอยู่นะ ลงไปตอดอยู่นะ ไปไปไป ดูพี่เป่าวะ ประกอบอันนี้ไว้ดีกว่า บ่มั่นใจนะของใหญ่อาจจะมานะ เนี่ย มันตัวอะไร โอ้โห มันตัวอะไร คือเก่าครับคือเก่าเนี่ย ไพ่บึมบัมบึมบัมนี่คือเก่าอีกแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็โดนอีก มันปลาเอียงครับ ปลาโดมาไล่ลูกปลาบ่หรือจังใด แต่เขามาบ่กินนะฮะ มันปลาเอียง ข้องใจข้องใจ โอ้ต้องไปเอานั่นครับต้องไปเอาเก้าอี้ละ นั่งแบบนี้บ่ได้ดอก เนี่ย ตอนแรกตอดตอดอยู่ครับพ่ออันเนี้ยพ่อไอ้บัก ไพ่บึบบึบเข้ามาเนี่ย ปลาเงียบเลย มันเอียงกันแท้ ปลาเอียงอยากรู้แฮง ถ้าว่าปลาเกตมันต้องกิน ว่าย่านบ่แม่นปลาเกตย่านปลาโดปลาหยังอยู่ครับนี่ เพราะว่า พอพอไพ่เข้ามาปลามันก็เงียบเลยครับ ปลามันก็บ่กินเลย อิหยังวะ หรือไพ่ปลานิลโบบ่ ไพ่ปลาอิหยัง ไพ่ปลานิลโบบ่ เอ้า เฮ้ย ได้ไงได้ไงได้ไงครับ เอาเก้าอี้มาแล้วเออ สะดวก ง่ายขึ้นกว่าเก่าอยู่ เอาเก้าอี้มาแล้ว ง่ายขึ้นกว่าเก่าอยู่ เอามา อิหยังก็มาบาดนี้ อิหยังก็มาบาดนี้ ตัวหยังก็มาบาดนี้ ครับเอาแล้ว อยู่ๆก็หายไปเลยครับ อยู่ก็เงียบไปเลย ไม่กินเลย เหยื่ออยู่ยังไงก็อยู่ยังสั้นครับเรือ โอ้ สิคือบลบาทนี่ เอ้า วันนี้จะได้ตัวเดียวจริงๆอ่ะ ใช่เหรอ มันใช่เหรอ ตัวเดียวจริงๆนะ บ้าไปแล้ว มีตอดอยู่แล้วป่าอย่างอู้ตอด นี่เล่นเบาๆปลาขาวน้อยบ่วะ เอาเอาเอายกมาทำไมยกมาทำไมตัวอะไรยกมาเนี่ยโอ้ย ปากกาน้อย ตัวน้อยนิดเดียวเอาใส่ไว้ก่อน ค่อยปล่อยทริปนี้น่าจะได้ปล่อยครับ อะไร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  โอ้ชน ชนสาย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะมาชนสาย มีตัวอะไรมาขวางอยู่นี่ ปลาเล็กก็เลยไม่เข้าครับ ต้องมีตัวอะไรมาขวางอยู่เนี่ย โอ้ว่าแล้ว ว่าแล้วครับมันตัวอะไรเล่นทุนอยู่นี่ จริงๆด้วยครับ ผ่านสายอยู่นี่เล่นทุนอยู่นี่ ใช่มันจริงๆด้วยครับ พี่เป้าครับพี่เป้า พี่เป้าบีบแตกนะมั้งบีบแตกนะมั้ง ไม่ได้เลยงวดนี้ ปลาก้าก็บ่ได้ ปลาขาวก็บ่ได้ครับ ก็ธรรมดาครับบ่ได้มาโดนละ บ่ได้ตามมาตามเรื่อยๆคือตอนเก่า มันต้องตามเรื่อยๆแต่มันก็ อันนี้พังครับก็เลยบ่ได้มา ปองพังก็เลยบ่ได้มา มันปองบ่พังก็สิมานั่งเฝ้าตลอดนะครับ ปองมันพัง นี่ก็เดาเอาบ่รู้ว่ามันสิ ตกได้ส่ำใดอันนี้ก็ได้ โอ้ย เก็บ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  ครับมื้อนี้ก็คงสิพอส่ำนี้แหละครับตอนนี้ก็ มืดแล้วครับ แต่ก็หกโมงครับหกโมงปกติก็หกโมงบ่มันสิบ่มืดปานนี้ครับ แสดงว่าสิเข้าหน้าหนาวแล้วครับเพราะว่าหกโมงตอนนี้มืดมืดเลยครับเบิ่งในกล้องอาจจะเป็นแจ้งๆอยู่แต่ว่าข้างนอกนี่มืดเบิ่งทุนเกือบสิบ่เห็นแล้วครับเอ้าก็บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับมื้อนี้มื้อนี้ก็ถือว่าไม่แห้วครับไม่แห้วแต่ว่า ได้สองแต้มครับโอ้ยเอ้าบ่เป็นหยัง <laughs> ก็ ขึ้นหัวว่าบ่เน้นปลามันก็เลยบ่ได้ครับโอ้ยเอาเอาบ่เป็นหยังถือว่ามาแจ้งข่าวๆเรื่องของแจกครับ กับผมก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเจ้าของร้าน จอหอสิบเจ็ดนะครับจอหอสิบเจ็ดอุปกรณ์ตกปลานะครับที่ส่ง รางวัลมาให้ แจก เอฟ ซี ที่จะถึงหมื่นซับนี้ครับกะผมก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเลยครับ สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เออให้ปลาน้อยสองตัว แต่ก็ขอบคุณ ไป ไปไปไป ได้ละ อ่า ได้ละ สองตัวเอาขอบคุณ ไป เจอกันใหม่ ขอบคุณ ไป